ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน Goodwill Outlet นะคะ มันก็จะเป็นลังใหญ่ๆแบบนี้เราก็ต้องรื้อหาเสื้อผ้าหาแบรนด์ทุกตัวราคาเดียวเพียงแค่หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์หรือว่าแปดสิบบาทนะคะ ก็ต้องเรียนรู้จักแบรนด์เยอะๆเนาะเวลามาแล้วเนี่ยพอเห็นแบรนด์ก็จะได้เลือกซื้อเอามาขายนั่นเอง ส่วนมากวันนี้แม่ค้าจะได้เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่คนเขาไม่ต้องการนั่นเองเราเลยมาซื้อในนี้ได้ราคาถูกแต่ว่าก็ได้สินค้าใหม่นะคะ มีทั้งพร้อมป้ายและก็ไม่พร้อมป้ายนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าแม่ค้าเลือกอะไรมาบ้าง แต่ที่เห็นนี่ได้แต่สีพาสเทลทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าช่วงหน้าสปริงที่ผ่านมาเนาะที่ทางร้านค้าเนี่ยเขาเอามาบริจาคแล้วเราก็เลือกซื้อได้ในราคาถูก เอามาขายใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ เดี๋ยวรอกลับบ้านจะรีวิวให้ดูว่าแม่ค้าได้อะไรบ้างค่ะ
จะเป็นคลิปที่แม่ค้าไปเลือกใน Goodwill Outlet มานะคะ ก็ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ไป Goodwill Outlet เพราะว่าเราจะต้องรื้อในในถังใหญ่ๆนะคะ ก็ส่วนมากแล้วเนี่ยจอยจะไปร้าน Goodwill Store มากกว่า ข้อแตกต่างระหว่าง Goodwill Outlet กับ Goodwill Store นะคะ Goodwill Outlet เนี่ยบางรัฐบางพื้นที่เนี่ยเขาชั่งเป็นน้ำหนัก แต่ว่าสาขาในบอสตันที่จอยไปเขาคิดเป็นจำนวนตัวนะคะ ก็เสื้อกางเกงยีนเอ่อกระโปรงแจ็คเก็ต blazer อะไรเงี้ยหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ถ้าเป็นเสื้อโค้ทหนาๆเนี่ยก็จะเป็นสามเหรียญนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่จอยเลือกซื้อมาก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วถ้าเราไปเลือกซื้อที่เป็น Goodwill Store ค่ะ เขาก็จะมีราคาแยก เออแยกราคากันอย่างเสื้อสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะสเวตเตอร์ห้าเหรียญสี่สิบเก้าชุดเดรสเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้ากางเกงยีนเจ็ดเหรียญสี่สิบเก้าแล้วถ้าเป็นทรงกางเกงหกเหรียญสี่สิบเก้า ของมือหนึ่งมือสองราคาเท่ากัน อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Goodwill Outlet กับ Goodwill Store แต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกไปเลือกซื้อที่ Goodwill Outlet มาทุกตัวราคาเดียวคือหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์หนึ่งเหรียญเทียบเท่ากับสามสิบหกบาทนะคะ เท่ากับว่าต้นทุนตัวหนึ่งก็ประมาณสักแปดสิบบาทประมาณนี้ โอเคมาเลือกดูดีกว่าว่าแม่ค้าได้อะไรมาบ้างอ่ะมาตัวแรกนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอยู่ซัมเมอร์ ฤดูต่อไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้า fall season ก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศเนี่ยก็จะเย็นนะคะ อากาศเย็นเนี่ยคนก็จะเริ่มใส่ที่เป็นคาร์ดิแกน เสื้อคลุม เสื้อไหมพรม หรือว่าเสื้อดาวแจ็คเก็ตประมาณนี้นะคะ จอยก็จะเริ่มมองหาเสื้อผ้าที่ขายหน้าหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในอเมริกาเราเป็นแม่ค้า เราจะต้องหาเสื้อผ้าก่อนหน้าฤดูนั่นเองเนาะ โอเค เรามาดูตัวแรกกัน แบรนด์คือ Loft นะคะ อันนี้ไซส์เล็กนะ ไซส์ S ส่วนมากพยายามเลือกขายไซส์ใหญ่ดีกว่า แต่ว่าจอยชอบทรง ทรงน่ารักมาก อันนี้เป็นโทนสีฟ้าม่วงๆนะคะ จริงๆอ่ะ โทนสีนี้เราจะต้องขายช่วงหน้าสปริงนะคะ แต่ละช่วงฤดูเนี่ย โทนสีจะแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าชอบทรงยังไงก็เอานะคะ ชอบทรงแขนจะมีแบบว่าปุ่มๆสองข้างเลยนะคะ อย่างที่บอกหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ขายนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่แบบยี่สิบ ยี่สิบห้าเหรียญประมาณนี้นะคะ ถ้าไปเลือกใน Goodwill Store เนี่ย จอยจะต้องจ่ายตัวหนึ่งห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ถ้าไม่ใช่ของใหม่จอยเลี่ยงที่จะไม่เอา แต่ว่าอันเนี้ยต้นทุนไปแค่เหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ จอยก็เลยเลือกเอามาเนาะ อ่ะ ต่อมา ไปในไปใน Goodwill Outlet เนี่ย มันไม่ได้มีมือสองอย่างเดียว คือมันมีมือหนึ่งด้วย ส่วนมากจะบอกว่าเสื้อผ้าที่มันอยู่ใน Goodwill Store อะค่ะ ถ้ามันอยู่มาครบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ขายไม่ได้ใช่ไหมคะ มันอาจจะโดนเปลี่ยนที่ให้ไปอยู่สาขาอื่น ในละแวกที่อยู่ในบอสตัน ถ้ามันไปอยู่แล้วแล้วมันยังขายไม่ได้นะคะ มันก็มาอยู่ใน Goodwill Store นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ขายไม่ได้ไง ไม่มีคนเลือกต่อให้เป็นของใหม่นะคะ ก็ไม่มีคนเลือกนี่ ใน Marshalls ขาย สิบหก เหรียญเก้าสิบเก้า จอยอย่างที่บอกเหรียญเจ็ดสิบห้า เซนต์นะคะ ก็คำข้างหน้าคืออันนี้นั่นเองของใหม่เลือก ต่อมาตัวนี้ตัวนี้จอยจำได้ จอยไปเลือกอยู่ในบอสตันร้าน Goodwill สาขาหนึ่งตอนนั้นก็คิดเอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดีนะคะ สรุปแล้วจอยไม่ได้เอา แล้วมาเลือกใน Goodwill Outlet จอยเจอตัวนี้ค่ะ คือตัวเดียวกันเลยแบรนด์ก็คือ Calvin Klein นะ อันนี้เป็นผ้า silk กระโปรงเป็นทรงแม็กซี่ลายดอกแล้วก็เป็น ruffle อย่างนี้นะคะ นี่อันนี้น่าจะขายได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้ค่ะ ไซรัสนั่นเอง อันนี้ที่เลือกซื้อมา เพราะว่าเป็นของใหม่เห็นไหม ได้ของใหม่มาค่ะ นี่ อันนี้ อ่ะ ต่อไป แบรนด์นี้ก็เพิ่งจะรู้จักไม่นานแล้วลองเช็คมีคนเขาขายประมาณ สี่สิบ เหรียญนะคะ แบรนด์คืออันนี้ เป็นผ้า cable knit ค่ะ ทรงสเวตเตอร์ ซิปรูดหน้าจะเป็น เอ่อ โทนสีเหลือง นี่สภาพดีมากนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้จอยเคยเห็นในร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls แต่ว่าส่วนตัวแล้วจอยไม่เคยเลือกซื้อเอามาขายแล้วเป็นของใหม่เห็นไหม ยังมีอันนี้อยู่เลยแบรนด์คืออันนี้ค่ะ จะเป็นโทนสีเขียวอย่างที่บอกพวกที่แบบของที่เขาบริจาคมาค่ะ จะเป็นของที่แบบมันผ่านช่วงฤดูการขายมาแล้ว นั่นเองพวกของ overstock ทั้งหลายนะคะ ลายก็เป็นลายตารางและจะเป็นโทนสีเขียวพาสเทลนะคะ ส่วนมากโทนสีเขียวพาสเทลแบบเนี้ยขายช่วงหน้าสปริงไม่เป็นไรค่ะ เป็นของใหม่ไม่ว่าจะขายช่วงไหนแม่ค้าซื้อมาก่อนเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ขายได้เอง นี่ค่ะเป็นประมาณนี้แล้วก็กระดุมก็เป็นกระดุมสี สีเงิน กระดุมสวยนะ ดูดีเห็นปะเออ ดูดี ดูดี ดูดีมาก ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นกางเกงแบรนด์ Uniqlo ค่ะ เป็นผ้าลีนิน แต่อันนี้เป็นของมือสองนะคะ จอยกะว่าน่าจะขายประมาณสัก สิบห้า เหรียญหรือ สิบแปด เหรียญนะคะ เพราะว่าลงทุนเหรียญ เจ็ดสิบห้า เองอะ คือเวลาจอยไปเลือกใน Goodwill Outlet อะค่ะ ก็พยายามมอง คือจะหวังให้มันได้ของใหม่เสมออะ มันก็ต้องใช้เวลาในการเลือก แล้วก็ต้องอยู่ข้างในนั้นอะนานนะคะ แล้วเวลาที่จอยเลือก จอยคิดว่าอะไรที่คิดว่าน่าจะพอขายได้ จอยก็เลือกที่จะหยิบมานะคะ เหมือนตัวนี้เนาะ เพราะว่าเราลงทุนในราคาที่ถูกนะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ เฮ้ย แบรนด์นี้แบบไม่เคยเจอเลย ครั้งแรกที่ได้แล้วเป็นของใหม่ให้ดูแบรนด์นะคะ จอยติดตาม reseller หลายคนเขาบอกว่าแบรนด์นี้ขายดีนะ แบรนด์นี้ขายดีนะ แล้วแบบพอเห็นป้ายปุ๊บ รีบหยิบเลยแล้วเป็นของใหม่ด้วย อันนี้จอยยังไม่รู้นะว่าเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย เดี๋ยวจะต้องมาศึกษาทำการบ้านนะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์นั่นเองนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เสื้อสเวตเตอร์มา ต่อมาอันนี้ อันนี้คือแบรนด์ เจ เจ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสเวตเตอร์เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นทรง hood นะคะ โทนน่าจะเป็นโทนสีเขียว เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็น hood ประมาณนี้เนาะ ต่อมาอันนี้ได้แบรนด์ Zara ค่ะ นี่ ถ้าซื้อในร้าน Goodwill Store ก็จะเป็น สี่เหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ อันนี้แค่เหรียญเจ็ดสิบห้า ตอนน่าจะขายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ทรงเป็นทรงยืดแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงทรงแม็กซี่นั่นเอง ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นผ้า chambray ค่ะ แบรนด์คือ Loft นะคะ ของมือสองก็น่าจะขายแบบ สิบแปด เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็จะเป็นทรง crop นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขายผ้า chambray ดีนะคะ จอยก็เลยเลือกซื้อมาเนาะ ต่อมาตัวนี้เห็นป่ะ เห็นป่ะ ของใหม่ Marshalls นะคะ ตอนแรกเขาขาย ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ลดเหลือ สิบสอง เหรียญ พอมาอยู่ Goodwill Outlet ปุ๊บ เหรียญ เจ็ดสิบห้า เซนต์ค่ะ แบรนด์ก็คือ Tahari นะ แล้วเป็นผ้าลีนินด้วย อันนี้ก็จะเป็นคาร์ดิแกน แต่ว่าเป็นคาร์ดิแกนที่แบบคลุมสวมทับแบบว่าไม่มีแขนนะคะ อันนี้คือนะ มาต่อมามาตัวนี้ Torrid ค่ะ เป็นลาย plaid อันนี้ก็คือเป็นทรงแจ็คเก็ต ทรงแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยก็เหรียญ เจ็ดสิบห้า เซนต์ ปกติจอยต้องซื้อ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะ คือช่วงหน้า fall เนี่ยเราจะขายแนวๆนี้ได้นะคะ จอยก็เลยเลือกซื้อมา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วจอยได้มาไม่เยอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกจอยน่าจะอยู่ในนั้นอะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เนาะ ตัวสุดท้ายก็คือแบรนด์ Talbot ไซส์ใหญ่ ไซส์ สาม เอ็กซ์ ค่ะ ก็ขายประมาณ ยี่สิบ เหรียญ แต่ก่อนจอยขายประมาณ ยี่สิบห้า นะเสื้อ แต่ว่าพอจอยปรับเปลี่ยนมาลดเหลือประมาณ ยี่สิบ อะ จอยคิดว่าขายได้เร็วขึ้น แล้วส่วนมากลูกค้าจะต่ออยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เหรียญนะคะ จอยก็โอเค เพราะว่าเราลงทุนต่ำอะ ลงทุนแค่เหรียญ เจ็ดสิบห้า เซนต์เองนะคะ นี่ก็ได้มาประมาณนี้ อันนี้หมดแล้วค่ะ น่าจะได้มาประมาณแบบ ยี่สิบ กว่าตัวนะคะ แต่ ยี่สิบ กว่าตัวเนี้ยจอยได้ของใหม่หลายตัว แล้วก็ได้แบรนด์ที่จอยไม่เคยได้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าจะขายทำกำไรได้ดีด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากรู้เรียนรู้แบรนด์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องจอยเอาไว้นะคะ แล้วก็มาติดตามมาคุยทักทายเป็นเพื่อนกัน แล้วถ้าใครอยากขายออนไลน์ในอเมริกาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ทักจอยมาเดี๋ยวจอยช่วยนะคะ ก็ คลิกด้านล่างนะคะ จอยจะมีลิงก์นะคะ ก็คลิกมาสอบถามได้ที่ช่อง Facebook Page นะคะ ก็มีหลายคนที่ทักมา จอยก็แนะนำเขาไปนะคะ เขาก็เริ่มขายของกันได้ เอาจริงนะ จอยดีใจนะ ที่เริ่มขายของกันได้ แล้วใช้เวลาไม่นานอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่กี่สัปดาห์ ก็เริ่มขายตัวแรกได้แล้ว พอเราเริ่มขายตัวแรกได้ใช่ไหมคะ เรามีประสบการณ์แล้ว เดี๋ยวตัวต่อไปมันจะเริ่มขายได้ง่ายขึ้น แล้วพอเราขายได้เนี่ย ให้จำเอาไอเดียเอาไว้ว่าเราขายอะไรไป แล้วคราวหน้าเวลาเราไปเลือกซื้อของอะค่ะ ก็พยายามหาซื้อเสื้อผ้าที่เราเคยขายได้ อันนั้นแหละเป็นไอเดียง่ายเลยนะคะ เป็นมันจะเป็นแบบไอเดียให้เรารู้ว่าเราจะต้องขายอะไรต่อไปนั่นเองเนาะ โอเค ยังไงวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ กดติดตามกันเอาไว้เยอะๆนะคะ ตอนนี้แม่ค้าเกิน สี่พัน คนแล้วดีใจมากเลยนะคะ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ